สบายดีป้าลุง มาป้าลุงกินข้าวเที่ยงนำกันป้าลุง เมนูเฮาให้ป้าลุงแนะนำป้าลุงเบิ่งอยู่เอาน้องเยี่ยมยืนเห็นแต่ขา ปิ้งปลาปลาหยังก็ปลาทูกับปลาหยัง
ปลาทูกับปลา ปลากระสัง
ปลาหยัง ปลากระสัง
ปลานิลปลานิล
ปลานิลโอ้ยโคเปิดน้องเยี่ยมนี่ ตำบักถั่วแล้วกับ <coughs> ต้มหยังน้องเยี่ยม
ปลา
ต้มปลาอีกอ่ามื้อนี้เมนูเมนูปลาหลายเติบปลาลุงเอ้ย
ปลาสีดำ
มาปลาลุงแซ่บๆนำกันมื้อนี้ปลาสิดับนั่นแหละ
ปลาสีดำปลาลายปลาดำ
ปลาอะไรสิดับ มามามา เฮ้ยไอคอนกี่ที ไอคอนบ่ปีเฮานี่ สบายดีปีเอ้ย อืม สบายดีป่าลุง
เอ๊ะ ในปีสำนักห้องยินห่าง
เออ ถามมึงยายใช่ปีหน่อยสิ ปัจจุบันเลยเนาะ
ไม่ใช่เลย
จักมึงกับเขาไปนั่งกับกูดูว่าเพื่อนอยู่
ฮะ
เพื่อน บ่เห็นเลยเนี่ย ค่อยจะเศร้า
กินข้าวไอ้
เชื่อนอนนะเพื่อน
กินข้าวใช่ปีน่ะ
มีหัวเดียวกู กูหล่อหาน้ำปูสมดีกับบูมีมีหัวเดียว
อืม
น้ำมันกูเบิดเลยครับ เบิ่งน้ำมันเลย น้ำมันเบิดแล้วก็ก้อยก็ได้จุง
อืม
มีนิ่งไม่ได้เนาะ
เบิดแล้วก็นั่งคน มันห่วงลูกกู
เดี๋ยวมันไปแต่เช้าน่ะ
อือจะเศร้า เพื่อนอยู่ในเฮือนนอนเปิดลมปลาหมุน
ให้กระต้มปลา
จักมือ
อย่างนี้
ไม่ได้ไม่ตบป่ายาย
พอ
สมัยอยู่ไทยเนาะ
เอาปลามันเสียนั่นน่ะ
มันเยอะ
อย่าปลาทู ปลาตาโล ปลากินแข็ง
พวกเขาเมื่อเขาบ่มีบทเขาเมื่อแล้ว หมวกมันนิดหน่อยครับ
กินหลายๆแน่ เอาหู กินข้าวเป็นใหญ่โลดลูกจะอ้วนไว้
ใครว่าตำบักถั่ว
ถ้ามันไม่ด
ขวง
ไม่ยาย
ผักกาดกำลังแตก
หืม
กาด
ำไม่ขึ้นมา
ตอนนั้นเมื่อยแงบยังเกินจะนานหน้าก็มาเห็ดกินเมื่อย
มกหนูไปลงเลย หนูฝึกนั่นหนูฝึกไม่ใช่ หนูผูก พอเรามาได้เมื่อคืนนี่
หนูฝึกบ่มี
หักขาดแบบปี้
บ่ได้ปีก็เลยหัวอยู่ห่างว่า
แต่น้อยก็พ่อเขามาปี้อยู่บ้าน ไปตั้งแต่เช้าๆยังบ่เห็นหนาเลย
ตั้งแต่แล้วหน้าให้กกขาม
แม่ม ตั้งแต่ดำนาแล้วให้
ให้เละ
แล้วให้แล้ว
ว่าป้าปีก็เด้อ
อืม
ท่านนี่ก็ทาปีจนจนว่าสิบ่ายโมงเลย
เหมือนนอนเปิดโทรทัศน์อยู่เฮือนเบิ่งหนังหัว
มันนอนเฮือนแหล้ว
บ่ายโมงค่ะบ่ายสองอ่ะ
บ่เป็นเซนมาหิวข้าวเลยบ่จัก
จะได้ลงดำหน้าลกกะอยู่แต่ปะลุงเลย
อืม
ถือนี่แหละ ผักแต่กลางคืนปะ
จนยังไม่สามารถยังอยากลุก
ข่อยก็เมื่อย
คมคม
เมื่อยก็ทนได้ดอกเขาหักเจ็บแอวข่อย
กินเยอะ
เจ็บแอวแห้งกว่าหมู
บุกินกินเบิดเด้อ
นี่บ่รู้แหล้วหมูเขาก็มี
อือหือ
ตัว <coughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็หายไปตรงนี้ ว่านในเมน้องมิวก็หาย
ต้มปลายังก่อน
ต้มปลา ปลาขาวมัน พอเมี่ยงคืน
เรียกว่าสิปิ้ง
เขาละกินเขาเอาอย่างนี้ไปกิน
คมกับคม จับ
คือแดดมามือนี่
มือได้มันจีบแดด
แต่ละมือก็เป็นแดดวะ
นั่นแหละ
น้องมอนน่ะตัวอาเทนว่าดำหน้าได้ครึ่งครึ่งได้
คือหยัง
ครึ่งทง
แม่นบ่เขาบอกอะไรวะ
อาเทนเธอ โทรมาถาม พี่นางจะดำหน้าได้ครึ่งหนึงแล้วครึ่งทงแล้วบ่ โอ้ยหากันนาเจ็ดหาย อ้าวหมดว่าว
แม่นบ่
ให้มันเชื่อเป็นแบบ
อ่า
เปิดว่าโอ้ยงานเปิดนั่งเปิดนั่งเบิ่งหน้าเพาะก็ใช่ว่านะ
บ่แม่นรักบ่
อีตะอิดก็ใช่เบิ่งนะตะอิดก็
อืม
ลงลงมากก็รับนะ
อืม ยุ่งที่จะหามลูก ยุ่งเรื่องไร
เปิดพัดลม
โอ้ยเปิดลมมาเหาะเฮือน คือผมมองไว้จ้ะ เด็กอย่าง
หึ
เฮ้ย ว้าว
คลิปน้องมอสมันมีคลิปยังมีแต่คลิปกิน
แม่นบ่ <coughs> แม่นบ่
อืม เปิดช่องเห็ดคลิปกินเด้อไป
อ่ะ ปะลุงก็จะว่าเบื่อกันเด้อปะลุง
อืม
จะว่าเบื่อกันนะพี่บากอ่ะ เอาเงียบกินซะ
เฮ็ดปวกออกแล้ว
เอาหรือวะ
อืม
แซ่บไปเรื่อยตำก่อน
อืมน้องกัน
บ่ได้หยัง ฮอดในน้ำมัดสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง